ครับสวัสดีครับพี่น้องอยู่กับบ่าวศักดิ์คนอุบลนะครับแรงงานไทยในไต้หวันนะครับพี่น้อง ครับวันนี้ผมมีคำแนะนำเกี่ยวกับผู้ที่สนใจมาทำงานต่างประเทศครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ search เข้าหานะครับค้นหาใน Google เลยครับพี่น้อง พิมพ์คำว่างานต่างประเทศนะครับ นะครับ พิมพ์คำว่างานต่างประเทศก็จะมีเว็บไซต์ของกรมแรงงานนะครับพี่น้อง จะเป็น กองบริหาร แรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับพี่น้อง นะครับเข้าไปก็จะมีสองหัวข้อหนึ่งคือ ไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับอ่าเราสนใจที่ว่ารัฐจัดส่งแล้วก็คลิก ข้อหนึ่งไปนะครับหรือสอง เป็นเอกชนเอ่อเอกชน จัดส่งนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปค้นหาจะมีข้อมูลนะครับ นะครับ รายละเอียดแต่ละ สัญญาจ้างแต่ละ อันนี้ครับนะครับก็จะมีระบุไว้ว่า ประเทศไหนรับกี่คนชายหรือหญิงบริษัทไหนจัดส่งนะครับนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับเข้าไปค้นหาดูนะครับนะครับเผื่อ ตรงกับเรานะครับเผื่อเราสนใจเป็นงานประเภทไหนประเภทไหนนะครับประเทศก็มีบอกไว้นะครับแต่ละ งานนะครับพี่น้อง นะครับลองไปเข้าไปค้นหานะครับสำหรับผู้ที่สนใจเดินทำงานต่างประเทศนะครับประเทศส่วนใหญ่ก็จะมี มาเก๊าก็มีนะครับมาเก๊าเกาหลีใต้ อิสราเอลนะครับ นะครับ แล้วก็ไต้หวันนี่จะเยอะสักหน่อยนะครับไต้หวันมาเก๊ามีนะครับ แต่ละประเทศนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นะครับผมแนะนำให้ มาแล้วแบบทำงานสบายใจนะครับพี่น้องมีสวัสดิการคุ้มครอง นะครับ นะครับ นะครับพี่น้องสนใจก็เข้าไป search ดูข้อมูลนะครับพี่น้องนะครับ เป็นงานต่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมี กรมจัดหางานจัดส่งกับเอกชนเขาจัดส่งนะครับค่าใช้จ่ายหรืออะไรหรือบริษัทไหนจัดส่งนี่เราก็เข้าไปดูรายละเอียดก็ได้นะครับ หรือว่ามีสอบเป็นต้องสอบต้องอะไรนะครับเราเข้าไปดูได้นะครับ นะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปหาดูนะครับเผื่อตรงตาม ความสามารถหรืออันนั้นของเรานะครับความชอบของเรานะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวศักดิ์คนอุบลนะครับ แรงงานไทยในไต้หวันนะครับนะครับแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามคลิปผมนะครับทางช่อง TikTok นะครับ YouTube หรือไม่ก็ Facebook นะครับอ่าก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มก็เป็นของบ่าวศักดิ์คนอุบลนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ยังไงก็โชคดีทุกคนครับขอบคุณครับ